สวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่มเรารักเลขทุกท่าน เอฟ ซี อาจารย์หน่องทุกๆคน และทุกท่านที่อยู่ใน YouTube ช่องอาจารย์หน่องทีวี วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สีมงคลวันนี้จะมีชมพู เขียว และส้ม สำหรับไพ่เสี่ยงทายประจำวันนี้นะคะ ได้ไพ่หมายเลข ยี่สิบ นะไพ่ Judgment กับไพ่หมายเลข สิบสาม ก็คือไพ่เดท ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าท่านจะเสริมดวงให้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญโลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ นะฮะ ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะ อย่างเช่นปอติ๊กตึง หรือ เอ่อ ร่มไทร นะคะ หรือจะทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้เป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ สองศูนย์หนึ่ง สามแปดเก้าหก สองศูนย์หนึ่ง สามแปดเก้าหก เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์ นะกำลังหก วันนี้คนวันอาทิตย์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขศูนย์ นะไพ่ The Fool กับไพ่หมายเลขสิบเก้า นะฮะก็คือไพ่ The Sun ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอาทิตย์มาจากเด็กลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาให้เขาหยิบเลขให้ หรือถ้าท่านใดมีตาไข่ธูปตาไข่ ถ้าใครมีกุมารก็เลขจากกุมารนะที่คุณบูชาอยู่เป็นสื่อค่ะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์วันนี้ให้ทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กวัดพระบาทน้ำพุเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ ศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่ ศูนย์หนึ่งเก้าหกสี่ เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดาวสองคือดาวจันทร์นะฮะกำลังสิบห้าวันนี้คนวันจันทร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขหก Lover นะฮะกับไพ่หมายเลขสิบเอ็ดก็คือ Justice ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันจันทร์มาจากอายุของคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลาน นะคะหรือถ้ามีบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์แจ้งมาในวันนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อค่ะ เสริมดวงคนวันจันทร์ทำดีกับคนใกล้ตัวทำดีกับคนรักพูดจาดีๆกับเขานะคะเป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คนวันจันทร์หกหนึ่งสองสี่เจ็ด หกหนึ่งสองสี่เจ็ดเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันจันทร์ในวันนี้ขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันอังคาร นะฮะดาวสามคือดาวอังคารกำลังแปดวันนี้คนวันอังคารได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสามนะคะไพ่ The Empress หรือไพ่แม่กับไพ่หมายเลขสองราชินีพระจันทร์หรือ High Priestess ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอังคารมาจากอายุแม่อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ นะคะหรืออายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว เสริมดวงคนวันอังคารวันนี้ทำดีกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่หรือทำบุญให้กับแม่ นะคะเป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้เลขสลิปเงินโอนให้แม่เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคารสามสองหกหนึ่งห้า สามสองหกหนึ่งห้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคารในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะฮะดาวสี่คือดาวพุธกลางวันนะฮะกำลังสิบเจ็ดวันนี้คนพุธกลางวันได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขหนึ่ง Magician กับไพ่หมายเลขเก้าฤาษีหรือ Hermit นะฮะดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันพุธกลางวันมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำกับเลขที่บ้านนะฮะอย่าลืมอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ สำหรับการเสริมดวงทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราหรือบ้านพักบางแคเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวัน หนึ่งเก้าสี่เจ็ดแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ดแปด เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนะดาวแปดคือดาวพุธกลางคืนกำลังสิบสอง วันนี้คนพุธกลางคืนได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขเจ็ด Chariot กับไพ่หมายเลขสิบสองก็คือไพ่ Hangman นะนะวันนี้สื่อของคนพุธกลางคืนมาจากทะเบียนรถ รถที่นั่งวันนี้นะรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะคะเป็นสื่อค่ะ เสริมดวงคนพุธกลางคืนนะคะให้ ทำบุญเกี่ยวกับซื้อที่ดินถวายวัดร่วมสร้างถนนหนทางทางเข้าวัด นะเลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืน เจ็ดหนึ่งสองแปดห้า เจ็ดหนึ่งสองแปดห้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพฤหัส ดาวห้าคือดาวพฤหัสนะคะกำลังสิบเก้าวันนี้คนวันพฤหัสได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขแปดค่ะ Strength กับไพ่หมายเลขห้าค่ะ Hierophant หรือไพ่พระนะคะและวันนี้สื่อของคนวันพฤหัสนะคะมาจาก ถ้าใครมีน้องหมาน้องแมว นะคะก็คุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละค่ะ หรือจะร่วมบุญก็ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ นะหรือร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัส แปดห้าหนึ่งเก้าหก แปดห้าหนึ่งเก้าหก เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์ นะฮะ ดาวหกคือดาวศุกร์นะกำลังยี่สิบเอ็ดวันนี้คนวันศุกร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะไพ่ The World กับไพ่หมายเลขสิบสี่ค่ะก็คือไพ่ Temperance ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันศุกร์มาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องเลขจากคนท้องก็ได้นะคะหรืออายุของคุณถ้าคุณตั้งท้องอยู่ สี่และกับสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเสริมดวงคนวันศุกร์ทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัดร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำหรือจะทำบุญกับคนท้องมูลนิธิแม่และเด็กนะฮะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คนวันศุกร์ สองหนึ่งสี่ห้ เก้า สองหนึ่งสี่ห้าเก้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์ดาวเจ็ดคือดาวเสาร์กำลังสิบวันนี้คนวันเสาร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบเจ็ด Star นะกับไพ่หมายเลขสิบ Wheel of Fortune ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันเสาร์มาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณพักอาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่เป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ในวันนี้นะคะ เสริมดวงคนวันเสาร์หนึ่งร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำ นะคะ กับวัดกับสถานที่ต่างๆหรือร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัด นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเก้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะสำหรับเลขเด่นเย็นนี้นะคะวันนี้มีสองชุดชุดที่หนึ่งใช้ตอน ห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่งและหนึ่งทุ่มครึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า หก แปดนะคะเป็นเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่หนึ่งส่วนเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่สองใช้ตอนสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์หก หนึ่งเก้าแปดสาม เจ็ดศูนย์หก หนึ่งเก้าแปดสาม เอาละวันนี้อาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆเราเจอกันนะคะคนทั้งสิบสองปีเกิดนะคะวันนี้เราเจอกันนะประมาณเที่ยงกว่าๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณช่วงในสัปดาห์หน้าทั้งสิบสองปีเกิดเริ่มจากวันเสาร์ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะรอนะคะเดี๋ยวพบกันค่ะตอนประมาณเที่ยงกว่าๆสวัสดีค่ะ